มาอีกหนึ่งรุ่นครับ เหรียญสแตมป์ รุ่นแรกไอ้ไข่รวยพันล้าน ไปครับ เมื่อกี้ทองแดงอีกแล้ว คราวนี้ผมจะเคยได้ของดีกับเขาไหมครับเนี่ย ได้แต่เนื้อ ร่างๆ ขอบนๆกับเขาบ้างเฮ้อะ โอ้ย ไปครับผม ลุ้น ตุด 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 โอ้ กูด สีสวยงาม ชอบชอบชอบ